สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูวิธีการอัพในส่วนของกลุ่มดวงดาวนั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นการไกด์หรือคู่มือครับที่จะพาเพื่อนเนี่ยไปอัพในส่วนของกลุ่มดวงดาวว่าเราควรที่จะอัพแบบไหนและใช้อะไรบ้างใช้เท่าไหร่ในการอัพกลุ่มดวงดาวและเราจะเล่นอย่างไรครับเงื่อนไขในการเล่นกลุ่มดวงดาวคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมจะเจาะลึกในส่วนของรายละเอียดและใช้วิดีโอ title ของ Official ของ ROMC เลยนะครับผมใครคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ Line แอด 3 ก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ UgPhone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย UgPhone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิมซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้หัวแบตเสื่อมครับไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่าเปลืองค่าเน็ตครับ UgPhone ช่วยตรงนี้ได้มากๆครับราคาเริ่มต้นวันละ10 บาทครับตัวแพ็กเกจนะครับผมแนะนำผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ในส่วนของ MVP นั่นเองนะครับซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเริ่มต้น 1 เท่าแต่สเปคของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากกว่าแพ็กเริ่มต้น 3 เท่าเลยครับตัว MVP นะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่ามากๆจากที่ผมเนี่ยเคยใช้งานมาครับและใครที่สนใจที่จะดาวน์โหลด UgPhone ครับสามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้นั่นเองครับเอาละครับผมในวันที่ 1 เมษายนก็จะมีการเปิด dungeon ในส่วนของกลุ่มหอคอยดวงดาวครับพอเราลงไปครับเราก็จะได้รับรางวัลในส่วนของกลุ่มดวงดาวนั่นเองเพื่อที่จะมาอัพในส่วนของค่าสถานะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 หอคอยซึ่งเราสามารถลงได้ทั้งหมด 4 หอคอยครับซึ่งเมื่อเราลง dungeon หอคอยกลุ่มดวงดาวครับรางวัลครั้งแรกที่เราจะได้รับนะครับก็จะมีในส่วนของตากลุ่มดาวเงินเซนีและไอเทมดาวที่เปิดรับของรางวัลนั่นเองครับหอคอยทั้งหมดครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ที่ 4 หอคอยครับ ซึ่ง 4 หอคอยก็จะมีทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 5 ระดับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าระดับต่างๆเนี่ยก็จะให้ในส่วนของรางวัลที่ไม่เท่ากันนะครับ ยิ่งเราไต่ในส่วนของระดับที่สูงๆมากเท่าไหร่ครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือในส่วนของตากลุ่มดาวที่มันค่อนข้างเยอะ เราก็จะเห็นว่าในระดับที่ 5 ก็จะได้ในส่วนของกลุ่มดวงดาวเนี่ยอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ รวมทั้งรางวัลครั้งแรกที่เราจะได้รับนั่นเอง ที่เราจะต้องใช้ในการอัพแผนภาพกลุ่มดวงดาวเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 196 เหรียญหรือ 196 ดวงดาวนั่นเองครับก็จะถูกทำการแปลงออกมาครับโดยตามนี้สิ่งที่เราลงครับในช่วงซีซั่นแรกที่จะเปิดในวันที่ 1 เมษายนซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะถูกทำการรวบรวมครับทั้งหมดเลยที่เราลงในส่วนของ4หอคอยนั่นเองครับเราก็จะได้ 52 กลุ่มดวงดาวนั่นเองครับซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดก็คือยิ่งเราไต่หอคอยไปอยู่ในส่วนของระดับที่สูงๆรางวัลที่เราจะได้รับครับหรือกลุ่มดวงดาวที่เราจะได้รับเนี่ยก็จะได้รับเยอะมากขึ้นใน dungeon ครับก็จะมีในส่วนของระยะเวลากำหนดให้กับเราเล่นครับและจำนวน monster ที่เราทำการต่อสู้ในหอคอยชั้นต่างๆนั่นเองซึ่งเราสามารถครับรับ buff อวยพรที่เราจะสามารถรับได้ครับซึ่งเงื่อนไขต่างๆก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆในการจัดตี้ครับซึ่งถ้าตี้เรามี job หรือคลาสนั่นเองครับที่ตรงตามเงื่อนไขซึ่งเราก็จะได้รับในส่วนของ buff นั่นเองครับซึ่ง buff ต่างๆก็ขึ้นอยู่กับตี้เราครับที่จัดขึ้นมาว่าเราจะสามารถผ่านหอคอยชั้นนี้ได้ง่ายมากขึ้นเท่าไหร่ครับเพราะว่า buff เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับปาร์ตี้ของเพื่อนๆซึ่งหอคอยครับก็จะมีการอัปเดตเนี่ยตามฤดูกาลซึ่งฤดูกาลใหม่เริ่มต้นขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถลงหอคอยในแต่ละชั้นแต่ถ้าหมดซีซั่นแล้วเราจะไม่สามารถลงหอคอยซีซั่นเดิมได้และไม่สามารถรับรางวัลในซีซั่นเดิมได้เหมือนกันครับทีนี้เรามาดูการแนะนำในการอัพหรือพัฒนานั่นเองครับการอัพหรือการพัฒนาเนี่ยในกลุ่มดวงดาวนะครับเราจะสามารถปลดล็อกในส่วนของกลุ่มดวงดาวทั้งหมดได้เนี่ยเราต้องลงทั้งหมด4ชั้นนั่นเองครับ4ชั้นแรกเนี่ยก็จะปลดล็อกทุกอย่างให้กับเราเลยและเราสามารถอัปเกรดโดยใช้กลุ่มดวงดาวในการอัปเกรดนั่นเองครับโดยทั้งหมดเนี่ยที่เราจะใช้ในการอัปเกรดนะครับก็คือมีทั้งหมดอยู่196 เหรียญหรือ 196 กลุ่มดวงดาวนั่นเองครับพอเราอัพไปเนี่ยเราจะได้ในส่วนของค่า status ครับซึ่งค่า status หลังจากที่ผมคำนวณให้กับเพื่อนๆดูทั้งหมดและค่าสถานะต่างๆครับที่เราได้จากกลุ่มดวงดาวเนี่ยเราก็จะได้ทั้งหมดครับ Attack หรือ ATK ครับเราก็จะได้อยู่ประมาณ 60 และ MATK เราก็จะได้อยู่ประมาณ 60 ครับก็ถือว่าทำให้เราเพิ่ม damage ได้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับและในส่วนของ PDEF MDEF เนี่ยเราก็จะได้อย่างละ 30 นั่นเองครับและในส่วนของ Max HP ที่เราจะได้เยอะมากถ้าเราอัพทันนะครับในส่วนของ1ซีซั่นแต่ถ้าเราไม่สามารถอัพทันใน1ซีซั่นครับซึ่งกลุ่มดวงดาวครับก็จะถูกแปลงเป็นกลุ่มดวงดาวอดีตนั่นเองครับ ซึ่งในการไต่หอในแต่ละซีซั่นเนี่ยก็จะมีรายชื่อตี้รายชื่อคนที่กำจัด MVP ครับซึ่งรายชื่อในหอคอยนี้ก็จะถูกเปลี่ยนในแต่ละสัปดาห์นั่นเองครับต่อมาครับเรามาดูว่ากลุ่มดวงดาวเนี่ยสามารถหาได้จากที่ไหนบ้างก็คือในส่วนของเตาเผานั่นเองครับเราสามารถ craft โดยใช้วัตถุดิบหรือ material ที่เรามีอยู่ครับเราจะใช้เซนีค่อนข้างเยอะครับในการ craft กลุ่มดวงดาวนั่นเองเราก็จะเห็นว่า1ชิ้นเนี่ยเราจะใช้งบประมาณทั้งหมดครับ 191,200 เซนีซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเปลืองมากเลยนะครับทั้งหมดก็จะตกอยู่ที่ประมาณสัปดาห์ละ 7,648,000 นั่นเองครับจะถามว่าสายงบน้อยสายฟรีเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ต้องรีบนะครับซึ่งถ้าเป็นไปได้ถ้าเราอยากจะประหยัดงบนะครับในการทำกลุ่มดวงดาวก็แนะนำว่าให้เรานะครับไปลง dungeon 100เพื่อให้ drop ของชิ้นนี้ครับเราถึงจะไม่ได้แบบว่าเสียค่าใช้จ่ายหรือใช้เซนีในการทำกลุ่มดวงดาวนั่นเองแต่ถ้าเราคำนวณครับ1เดือนมี4สัปดาห์สัปดาห์หนึ่ง ในต่อเดือนครับที่เราจะต้องจ่ายก็คืออยู่ที่ประมาณ 30M ครับมันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับว่าจะรับได้หรือเปล่าในส่วนของการทำ ผมแนะนำว่าเราอาจจะรอก็ได้ครับเพราะมันจะมีระบบในส่วนของส่วนลดครับเราก็จะเห็นว่านะครับในตารางนี้ในเดือน 4 ที่เริ่มซีซั่นที่ 1 ครับก็จะมีการใช้กลุ่มดวงดาวนะครับอยู่ที่ประมาณนี้และถ้าเดือนถัดไปครับก็จะมีการลดในการอัพกลุ่มดวงดาวนั่นเองครับเราก็เห็นว่าระยะผ่านไปของเดือนครับ ก็จะมีส่วนลดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60% ซึ่งถ้าเราไม่รีบในส่วนตรงนี้เราไม่อยากเสียเซนีเราก็สามารถไปอัพในส่วนของซีซั่นถัดไปก็ได้ครับโอเคครับหัวข้อทั้งหมดเนี่ยก็จะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆเท่านี้ครับในการอัพกลุ่มหอคอยดวงดาวซึ่งเราสามารถหาได้จากที่ไหนได้บ้างเพื่อนๆก็สามารถทำได้ตรงนี้ครับ